เกมแนวสไตล์อนิเมะที่น่าเล่นในปี สองพันยี่สิบห้า กันก็นำมาฝากท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวสไตล์อนิเมะแล้วก็มาหาเกมแนวสไตล์อนิเมะน่าเล่นอยู่คลิปนี้มีให้ท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่ร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่า
Just break my
เกมแนวปกป้องฐานที่เป็นแนวสไตล์อนิเมะกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า SodiumGUI นั่นเองนะครับท่านพี่ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวปกป้องฐานที่เราเนี่ยจะต้องปกป้องศัตรูจากต่างดาว ซึ่งเนื้อเรื่องของตัวเกมนี้เนี่ยมันก็จะมีความฮามากๆหลักๆของตัวเกมนี้ก็คือเราเนี่ยจะต้องจัดทีมเหล่านักรบบนโลกเพื่อปกป้องฐานจากมนุษย์ต่างดาวที่จะมาบุกโลกนั่นเองนะครับซึ่งในการปกป้องฐานของตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยสามารถอัญเชิญเหล่าฮีโร่มาปกป้องฐานได้มากถึง ห้า ตัวละครเลย แล้วก็แต่ละตัวเนี่ยมันจะมีสายที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับผู้เล่นเลยว่าจะเอาสายไหนมาต่อสู้กับเหล่าศัตรูตัวเกมเนี่ยดำเนินการเล่นแบบเรียลไทม์เนาะเรามีเพียงหน้าที่ในการอัญเชิญเหล่าฮีโร่ของเราเนี่ยมาต่อสู้กับมนุษย์ต่างดาวเท่านั้น ตัวเกมก็ยังมีการอัปเกรดตัวของเหล่าฮีโร่ของเราสร้างบ้านให้ฮีโร่ของเราด้วย แล้วก็ภาพกราฟิกเนี่ยค่อนข้างทำออกมาได้ดี มันจะเป็นแนวจีบีหน่อยๆนะฮะ ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้อยู่นะครับ ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะ เกมปลูกผักทำฟาร์มที่ค่อนข้างจะปล่อยอิสระให้กับผู้เล่นกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Morikomori Life นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้ก็เป็นเกมแนวปลูกผักทำฟาร์มที่จะมีกราฟิกแนวสไตล์อนิเมะเลย ซึ่งตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะปล่อยอิสระให้กับผู้เล่นมากๆในการดำเนินชีวิตดำเนินเนื้อเรื่องต่างๆ เพราะตัวเกมเนี่ยมีเนื้อเรื่องด้วย ตัวเกมเนี่ยมันจะอยู่ในธีมแบบแนวชนบทในบ้านเมืองของญี่ปุ่นหน่อยๆนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นอายชนบทมากๆเลย ในเรื่องของหมู่บ้านต่างๆ ก็คือเกมนี้เนี่ยเขาทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะภารกิจนะครับเราเนี่ยสามารถรับ quest ต่างๆ ได้ เราเนี่ยยังสามารถ craft ของต่างๆ ได้ด้วย สร้างฟาร์มตัดไม้เพื่อเอาไปสร้างอะไรต่างๆ สิ่งของต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เอาไปเล่นสนุกได้ เล่นเพลินๆได้ สามารถพูดคุยกับเหล่า เอ็น พี ซี ได้แต่งตัวได้นะครับทำอะไรได้เยอะมากๆ เพราะตัวเกมเนี่ยเป็น Open World ด้วย เกมแนวอนิเมะที่ผสมแนว Turn Based กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Tokyo Ghoul Awakening สำหรับตัวเกมนี้เป็นลิขสิทธิ์แท้นะครับที่เจ้าเหล่าตัวละครในอนิเมะโตเกียวกู มาให้เราได้เพลิดเพลินกันนะทั้งเนื้อเรื่องภายในตัวเกมทั้งเสียงพากย์เนี่ยก็คืออิงตามอนิเมะเกือบทั้งหมดแล้วก็รวมไปถึง cutscene ต่างๆท่าไม้ตายต่างๆอิงตามทั้งหมดตัวเกมเนี่ยจะเป็นโมเดล ทรี ดี เราเนี่ยสามารถเปิดกาชาปองเอาเหล่าตัวละครต่างๆที่เราชื่นชอบเนี่ยมาเล่นกันได้ด้วยเหมือนกันตัวเกมนะครับก็ยังมีโหมด พี วี พี เล่นกับผู้เล่นโหมด Co-op เล่นกับผู้เล่นได้ด้วยเช่นเดียวกันส่วนกราฟิกเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกม พี ซี ที่ลงให้บนมือถือแล้วก็เป็นเกมที่ต้องบอกว่าเป็นเกมจากอนิเมะสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่าชินจังนั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างมีความสนุกแล้วก็จะมีความฮาอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้จำลองเป็นชินจังที่จะออกไปผจญภัยในโลกกว้างนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะอยู่ในหมู่บ้านของชินจังเลยก็คือเดินเล่นว่าเราเนี่ยจะทำตามภารกิจก็ได้เหมือนกันตัวเกมเนี่ยจะเป็นรูปแบบ Open World เนาะเราเนี่ยสามารถเดินเล่นไปไหนก็ได้ตามใจเราเลยแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีภารกิจให้เราได้เล่นกันมีเนื้อเรื่องให้เราได้ อ่านกันด้วยนะครับตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีระบบกลางวันกลางคืนที่จะเปลี่ยนแปลงด้วยเหมือนกันนะครับภาพกราฟิกตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นแนวสไตล์อนิเมะเลยมันจะเป็นแนวลายเส้น ทู ดี นิดหน่อยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับต้องเป็นสมาชิกของ Crunchyroll ก่อนถึงจะเล่นเกมนี้กันได้นะครับเนาะก็สำหรับใครที่อยากเล่นไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับมีทั้ง iOS แล้วก็ทางฝั่ง Android ด้วยเกม อาร์ พี จี ที่เป็นแนวสไตล์อนิเมะกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Lost Sword นั่นเองนะครับนะเรานี่จะได้รับบทเป็นนักผจญภัยที่จะต้องออกตามหาดาบศักดิ์สิทธิ์ Excalibur ที่มันหายไปนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็จะเป็นเกมผจญภัยเนาะเล่นตามด่านเล่นตามภารกิจไปเรื่อยๆแล้วก็ตัวเกมยังมีระบบการจัดทีมของตัวละครด้วยเหมือนกันตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นแนวสไตล์อนิเมะซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะมีระบบสุ่มกาชาปองเพื่อนำเหล่าสาวๆนะครับมาอยู่ในทีมของเราด้วยนะครับแต่ละตัวละครก็จะมีอาชีพที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะเล่นตามด่านไปเรื่อยๆเล่นตามภารกิจแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องระหว่างการเล่นด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบแนวสไตล์แนวนี้อยู่เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวสไตล์อนิเมะจากเรื่องอวตารกันบ้างสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Avatar Realms Collide นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่แนวสไตล์แบบวางแผนกลยุทธ์ที่เราเนี่ยจะต้องเลือกเมืองว่าเราเนี่ยจะอยู่ในเมืองไหนจะมีดินน้ำลมไฟนะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถเลือกเมืองได้นะครับแล้วเราเนี่ยจะต้องพัฒนาบ้านเมืองของเราเนี่ยให้ใหญ่โตแล้วก็แข็งแกร่งด้วยนะเพราะเราเนี่ยจะต้องไปบุกเมืองฝั่งตรงข้ามด้วยเช่นเดียวกันตัวเกมก็จะมีเมือง ที่เป็นเมืองผู้เล่นเนี่ยให้เราได้ไปบุกกันด้วยนะครับตัวเกมนะครับยิ่งเราเล่นไปเรื่อยๆตัวของเมืองของเราเนี่ยมันก็จะมีของให้เราได้อัปเกรดขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันตัวเกมนะครับมันก็ยังมีโหมดอื่นๆเพิ่มเติมให้เราได้เลือกเล่นนอกเหนือจากการไปบุกเนาะก็จะมีทั้งการลง dungeon แล้วก็มีการพัฒนาตัวละครมีระบบกาชาปองที่สามารถเปิดได้เช่นเดียวกันนะครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินๆได้นะสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้อยู่ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะเพราะว่าเปิดใน store ไทยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะเกมจากอนิเมะคนเก่งฟ้าประทานกันบ้างสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่าโยโยฮากุโชนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่จะอิงตัวละครตามอนิเมะเกือบทั้งหมดเลยแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนว Turn Based อาร์ พี จี ตะลุยด่านตะลุย chapter ไปเรื่อยๆมีการเปิดกาชาปองเอาตัวละครโหดเนี่ยมาอยู่ในทีมของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันสามารถจัดทีมตัวละครได้มากถึงหกตัวละครเลยนะครับส่วนงานภาพกราฟิกเนี่ยอาจจะไม่ได้สวยอะไรมากนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยจะเล่นด้วยระบบแนวตั้งมีการกดใช้ท่าไม้ตายต่างๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบอนิเมะเรื่องนี้แล้วอยากหาเกมนี้เล่นอยู่นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนว Pixel Art ที่จะมีภาพกราฟิกที่ก็จะมีความน่ารักแล้วก็เป็นเกม พี ซี ที่ลงให้บนมือถืออยู่เนี่ยนะครับต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Phantom Breaker Battleground Ultimate นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกม Action อาร์ พี จี ตะลุยด่านตะลุยตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆเนื้อเรื่องของภายในตัวเกมนี้จะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับน้องสาวของเขาที่ถูกลักพาตัวไปจากพวกอสูรร้ายนะเราเนี่ยเป็นพี่สาวเราเนี่ยจะต้องออกไปช่วยน้องสาวของเราให้ได้นะครับตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่แบบหลากหลายตัวละครให้เราได้ไปเลือกเล่นกันเลยนะครับแล้วก็แต่ละตัวละครจะมีท่วงท่าที่แตกต่างกันไปแล้วก็การ combo ของการโจมตีเนี่ยจะมีแตกต่างกันไปด้วยนะครับตัวเกมมีเนื้อเรื่องตัวเกมมีบอสให้เราได้จัดการแล้วก็ตัวเกมยังสามารถอัปเกรดตัวละครของเราให้แข็งแกร่งขึ้นได้ด้วยนะก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับ เกมใหม่แนวดราก้อนบอลกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Dragon Ball Gekishin Squadra นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมลิขสิทธิ์แท้จากทางค่ายบันไดเลยซึ่งตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว โมบ้า ที่เราเนี่ยจะนำเหล่าตัวละครในดราก้อนบอลเนี่ยมาต่อสู้กันชิงคะแนนจนกว่าจะเป็นอันชนะไปตัวเกมเนี่ยมันจะมีตัวละครในดราก้อนบอลเนี่ยให้เราได้เลือกเล่นกันเยอะแยะมากมายก็อาจจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมมาในอนาคตแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็ยังแบ่งคลาสด้วยนะแบ่งสายด้วยไม่ว่าจะเป็นสายโจมตีสายสนับสนุนแล้วก็สายป้องกันก็มีเหมือนกันแล้วก็ส่วน skill ภายในตัวเกมค่อนข้างที่ทำออกมาในแนวดราก้อนบอลเกือบทั้งหมดถ้าไม่ต่างๆอิงมาจากดราก้อนบอลทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็กราฟิกค่อนข้างที่ทำออกมาได้สวยฉากบู๊ต่างๆถือว่าทำออกมาได้ดีตัวเกมนี้จะเล่นเป็นแบบ สี่ วี สี่ นะครับดวลกัน สี่ วี สี่ นะครับแล้วก็ยังสามารถเชิญเพื่อนมาเล่นได้ด้วย ตัวเกมนะครับยังสามารถเล่นได้ทั้ง mobile นะครับคอนโซลแล้วก็ทางฝั่ง พี ซี แล้วก็รวมไปถึง Nintendo Switch เลย ก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นอยู่นะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับ ใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวเนื้อเรื่อง แล้วก็เป็นเกม พี ซี ที่ลงให้บนมือถือด้วยเนี่ยนะครับต้องมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Black Lily Tale นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่จะพูดเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กสาวที่อยู่ในช่วงมัธยมที่จะเรียนจบเนื้อเรื่องภายในตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะสนุกตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่มีเสียงพากย์รับรองด้วยนะถ้าใครเนี่ยไม่อยากอ่านอยากฟังเสียงพากย์ด้วยเนี่ยก็มีรับรองให้เราได้ชมกันด้วยนะครับตัวเกมอาจจะไม่มีอะไรมากมันจะเน้นการดำเนินในเรื่องภายในตัวเกมนะครับในเรื่องของงานภาพก็จะเป็นแนว ทู ดี เลยนะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเอาไปเล่นสนุกเล่นเพลินๆได้นะใครที่ชื่นชอบแบบนี้หรือว่าหาเกมแนวสไตล์แนวนี้อยู่ก็ไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเกมแนวแก้ไขปริศนาก็ผสมแนวเอาชีวิตรอดกันไปด้วยนะสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Bully Star นะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่จะพูดเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มศิลปินที่ติดอยู่ในห้องออดิชั่นที่ถล่มลงมา ซึ่งในการถล่มของห้องออดิชั่นนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ฆาตกรรมภายในตัวเกม ซึ่งเราเนี่ยจะต้องสืบหาคนร้ายว่าคนในห้องเนี่ยใครเป็นคนร้ายที่ทำให้ห้องแห่งนี้เนี่ยถล่มลงมา ตัวเกมนะครับมันจะเน้นเป็นเกมเนื้อเรื่องให้เราสืบเสาะหาต่างๆ แล้วก็ในการสืบหาต่างๆเนี่ยเราเนี่ยจะต้องระมัดระวังตัวด้วยนะไม่เปิดเผยความจริงนะครับตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีคำถามให้เราได้ถามตอบด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เราเล่นสนุกเล่นเพลินๆได้ ตัวเกมนะครับมีเสียงพากย์ในการเล่นด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้ก็ดูได้เลยนั่นเองนะครับเกมที่มีชื่อว่า Keroro Gun Shooting นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมเคโรโรหรือว่าการ์ตูนเคโรโรเนี่ยก็เป็นการ์ตูนที่เปิดมานานมากๆนะครับสำหรับเด็กในรุ่นนี้ไม่รู้จักกันในยุคเก้าสิบก็น่าจะรู้จักนะครับสำหรับการ์ตูนรุ่นนี้เองนะครับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนว ที พี เอส นะครับเกมยิงบุคคลที่สามที่เราเนี่ยจะต้องยิงกันจนกว่าทีมเนี่ยจะชนะไปตัวเกมมันเลือกโหมดได้นะครับจะเป็นโหมดที่เล่นคนเดียวก็ได้เล่นเป็นทีมก็ได้ต้องตายให้หมดถึงจะชนะในแต่ละรอบนะครับแล้วก็อาวุธปืนภายในตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะแยะมากมาย แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีตัวละครที่เราเนี่ยยังสามารถเลือกได้ตามอนิเมะเลย แต่ละตัวละครก็จะมี skill ที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับ ภาพกราฟิกค่อนข้างจะมีความน่ารักเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะก็เป็นไงบ้างสำหรับเกมเนี่ยอนิเมะนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม